ปากคลองตำบลบางสนและตำบลสพรีนะคะ ขอเรียนเชิญประธานสตรีทุกตำบลขึ้นสู่เวทีด้วยนะคะ นะคะและในโอกาสนี้นะคะก็ขอเรียนเชิญ
นางฉลาดชื่นแก้ว ประธานคณะกรรมการกลุ่มสตรีตำบลชุมโค อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร ในฐานะคณะกรรมการจัดงานต้องขอกราบขอบพระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ จัดงานวันสตรีสากลอำเภอปะทิว จังหวัดชุมพรในวัน
รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธาน ในที่เปิดโครงการวันงานวันสตรีสากล อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรในวันนี้ ในอดีตสตรีมักตกเป็นฝ่ายที่ต้องอยู่ภายใต้ อำนาจของ ชายไร้ซึ่งสิทธิและเสรีภาพ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้สังคมคำนึงถึงความเสมอภาคและการพิทักษ์และคุ้มครองสิทธิมนุษยชนของสตรีเปิดโอกาสให้สตรีได้แสดงออกถึงพลังความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์และมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศทั้งด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมอันจะส่งผลให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติและพี่น้องสตรีของอำเภอปะทิวอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเฉพาะครั้งนี้นั้นรู้สึกจะเป็นครั้งที่3ที่4ที่7ไม่ใช่ตอนที่ผมรับเป็นนายก ครั้งที่3นะครับตอนที่ผมได้รับ ตำแหน่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะครับก็ได้ดู
ค่ะ
สูง เป็นรางวัลสองรางวัลแรกเป็นข้าวสารพ่อกำนัน
สองรางวัล
สวยงามมาเดียวก็จะปรับมือหน่อย นุสราจอวันอยู่ไหมคะ มาแล้วนะ